สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง ติดดาวบันเทิง
เหรอไม่ได้หลับแล้วเหรอเหรอไม่ได้หลับแล้วเหรอ ไหนใครได้มา
หนูกดได้มาเมื่อกี้
เอาจริงๆเมื่อกี้ใครกดได้มา
หนูกด
ไหนบอกความจริงทุกคนก่อน
พี่พีกด
เออเอาดูหน้าหน่อยดูหน้าน้องหน่อยไหนใครได้มา
หนูกดได้มาเมื่อกี้
เอาจริงๆเมื่อกี้ใครกดได้มา
หนูกด
ไหนบอกความจริงทุกคนก่อน
พี่พีกด
เออเอาดูหน้าหน่อยดูหน้าน้องหน่อย